สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีกาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับวันนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เกมการแข่งขันของทีมชาติสเปนนะครับซึ่งจะลงเล่นเป็นนัดที่ 2 ของกรุ๊ป B ทำศึกใหญ่กับอิตาลีนะครับเกมแรกสเปนชนะโครเอเชียมา 3-0 ได้รับคำชมเยอะนะครับขณะที่อิตาลีเอาชนะอาร์เมเนียมา 2-1 อาจจะมีตำหนิตรงที่รูปแบบการเล่นอาจจะดูไม่น่าประทับใจมากนักนะครับแต่อิตาลีก็ยังได้ 3 คะแนนตามเป้าหมายครับมาวันนี้ในเรื่องของการจัดตัวนะครับคาดกันว่าลูชาโน สปาเลตติกุนซืออิตาลีจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ 11 ผู้เล่นคนแรกจากเกมกับอัลเบเนียจะออกสตาร์ทพร้อมเพรียงกันนะครับในระบบ 4-2-3-1 มีจารุจิ โดนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาโจมนี่ ดิลอเรนโซครับแบ็คซ้ายเฟเดริโก ดิมาโกคู่เซนเตอร์ใช้ริคาโด กาลาฟิโอรียืนกับเลสโด บาสโตนีตรงกลางนะครับใช้นิโคโล บาเลล่ากับจอร์จินโยแนวรุกนะครับทางด้านขวาใช้ดาวิเด ฟราเตซี่นะครับเด็กจากอินเตอร์ตรงกลางตัวทำเกมรุกใช้ลอนโซ ปริเยกรินีนะครับจากโรม่าแล้วก็ทางฝั่งซ้ายวันนี้นะครับเป็น เฟเดริโก เคียซ่าหน้าเป้าจาริกา สกามาก้าขณะที่ สเปนคาดกันว่า ทางหลุยส์ เดลาฟอนเต้จะเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย1ตำแหน่งนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายและคาดว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลยุทธ์ไม่ใช่ว่ามาร์ค คูกูเรย่าเล่นไม่ดีแต่ว่านัดนี้สไตล์ของกริมาโดน่าจะเหมาะกว่านะครับส่วนอาการบาดเจ็บของอัมโร โมราต้าจากเกมแรกไม่มีปัญหาครับเจ้าตัวพร้อมลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ คาดกันว่าเดลาฟอนเต้ก็คงไม่เปลี่ยนนะครับถึงแม้ว่าลาปอกจะพร้อมลงเล่นแล้วนาโชเล่นดีครับจะยืนคู่กับทางด้านของโรแบงเลนอกมองเหมือนเดิมนะครับในระบบ 4-3-3 สำหรับสเปนนะครับก็จะมีอูไนซิมอนเป็นผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์โรแบงเลนอกมองกับนาโชเฟนันเดสแบ็คขวาดาริกาบาคารแบ็คซ้ายอเล็กซ์กริมาลโดตรงกลางใช้โรดรีฟาเบียนลูอิสและก็เปดรีแนวรุกนะครับ2เฟอร์รารี่นะครับตัวจี๊ดนะครับของทีมลามินยามาลกับนิโควิลเลียมประจำการทางด้านขวาและก็ซ้ายและก็หน้าเป้าเป็นอัมโรโมราตา เกมแรกสเปนโชว์ฟอร์มสุดยอดนะครับได้รับคำชมเยอะเรื่องของการ เล่นที่กล้าได้กล้าเสียนะครับเล่นในแนวดิ่งมากขึ้นไม่ได้เน้นการครองบอลเหมือนเช่นที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่า เป็นสเปนในโฉมใหม่ในรสชาติใหม่ๆที่ แตกต่างจากยุคเดิมขณะที่อิตาลีนะครับออกสตาร์ทยังคุกคักอยู่แต่ก็นี่ครับเป็นสไตล์แบบอิตาลีแท้ๆครับมาทัวร์นาเมนต์ใหญ่โดยมากก็มักจะออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยแต่จะค่อยๆ peak ขึ้นเรื่อยๆประมาทไปได้ครับสเปนผมเชื่อว่า จุดยุทธศาสตร์น่าจะอยู่ที่การสู้กันในแดนกลางนะครับถ้าใครสามารถที่จะ เก็บบอลครองบอลแล้วก็เปิดให้ตัวรุกของตัวเองเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้มากกว่ากันมีโอกาสที่เป็นผู้ชนะนะครับซึ่งยังเชื่อว่า บอลที่เฉียบคมนะครับของสเปนจากแดนกลางรวมไปถึงความเร็วจากริมเส้นทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับน่าจะทำให้สเปนมีเปรียบอิตาลีในเกมนี้นะครับแต่คงไม่ง่ายหรอกครับ อิตาลีก็คงจะทำการบ้านแก้ ทางของนิโควิลเลียมกับลามินยามามาเป็นอย่างดี เกมนี้สนุกแน่นอนสูสีแน่นอนผมเชื่อว่าไม่จบ 0-0 นะครับน่าจะยิงกันเยอะพอสมควรให้สเปนเบียดอิตาลีที่3-2ครับ